วันนี้โกบอยอยู่กับพี่จ่านุ้ยครับผมสวัสดีครับพี่จ่าครับ
สวัสดีครับพี่
พี่จ่าครับต้องถามก่อนพื้นเพพี่เป็นคนจังหวัดราชบุรี
ครับ
ใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่เป็นไงอยู่ด้วยกันปะ
อยู่ด้วยกันครับอบอุ่นครับค้าขายครับพ่อรับเช่าพระเครื่อง
ประกอบอาชีพอะไรพี่ ค้าขาย มีพี่น้องกี่คน
มีพี่ชายคนหนึ่งครับรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอยู่การรถไฟครับ
ครับ แล้วพี่อ่ะ
ผมรับราชการตำรวจครับ
ก่อนก่อนที่พี่จะรับราชการตำรวจพี่ทำอะไรมาก่อน
เรียนแล้วก็ทำงานไปด้วย
เออ
ทำงานอยู่ในกรุงเทพทำงานห้างครับ
อ๋อ ตอนสมัยเรียนแล้วเราไปถือเป็นเด็กหัวดีไหม
ผมไม่ดีครับ
เกเรไหม
ไม่เกเรครับผมปกติ
เล่นยาเสพติดไหม
ไม่ครับผมไม่เคยยุ่งเลย
ไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งเลยครับ
ถือว่าพ่อแม่เราเลี้ยงเราดี
ดีเลยครับ
ก่อนที่จะเข้ามาข้างในมีครอบครัวปะ
มีครอบครัวแล้วครับมีลูกชายหนึ่งคน
ครับ
มีภรรยาครับ
ภรรยาทุกวันนี้ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่อ่ะพี่ติดมากี่ปีแล้ว
เข้าปีที่สี่ครับ
ครับเลี้ยวไหม
ก็ยังไม่เลี้ยวครับ
ทำใจไหมถ้าเลี้ยวเอายี่พี่พูดกับผมตรงๆแต่เลี้ยว
ทำใจครับตอนแรกก็ทำใจไม่ได้
เออ เออ
คิดแล้วเครียดแล้วก็เป็นลมเลยเราเป็นความดัน
บ้าหุ่นพี่แข็งแรงอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับเราเป็นลม
เป็นลมเลยเหรอ
ครับเป็นลมเพราะเราความดันขึ้น
เป็นลมเพราะอะไรโอ้ยเมียจะมีผัวใหม่อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
<laughs> ก็ ก็อะไรทำนองนั้นเราเราคิดของเราไปเรื่อยครับ
ฟุ้งซ่าน
อ่าใช่ครับเพราะเราไม่เคยอยู่ในที่แบบนี้กับการที่เราใช้ชีวิตอยู่นอกมันต่างกันมาก
อืม เป็นข้าราชการด้วย
ใช่ครับเรามีหน้ามีตาในสังคม
นะเป็น อือฮึ
เราอยู่ที่อำเภอบ้านเรามีคนรู้จักเราทั้งนั้นเพราะเราอยู่กับผู้กำกับเราขับรถให้นายแล้วก็ผม
ครับ เราจะใช้คำว่าเด็กนายนี่คือไม่ผิดเลย
ไม่ผิดครับ
เออนายรัก
นายรักครับนายเอ็นดูก็
รักมากไว้ใจ
สองขั้นครับ
เอาไปลุกสองขั้นสองขั้นตำรวจเล่าให้ฟังหน่อยสองขั้นเขาเขาได้เป็นแบบไหนพี่
ใช่ครับ ก็ต้นปีขั้นหนึ่งปลายปีขั้นหนึ่งครับถ้าปกติก็คือขั้นครึ่งต่อปีต้นปี
ปีขั้นหนึ่ง ตำรวจให้มากที่สุดต่อปีหนึ่งสองขั้น
สองขั้นครับ ครับ
เราได้เต็มตลอด
ครับ
เอ่อแล้วเวลาเราสองขั้นเรามีผลอะไรกับการที่เราจะขึ้นเป็นจากในสิบสิบตีสิบตี
มันมีผลต่ออัตราเงินเดือนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไอ้นุ้ยเอาไปสองขั้นอย่างนี้เลยเหรอให้พี่ไปเลย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็คือเราก็เข้าเป็นตำรวจใช้ชีวิตตำรวจกี่ปีเข้าชีวิตข้าราชการดีกว่าเนาะเออ
ประมาณ น่าจะสิบเอ็ด สิบสองปีครับ
สิบเอ็ดสิบสองปี
ประมาณนั้นครับแล้วก็ไอเหตุการณ์เนี่ยวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามันเป็นเหตุการณ์ที่สะสมกันมานานแล้วจริงๆวันนั้นน่ะผมก็ได้ตั้งใจที่จะไปยิงผู้ตายเอาพูดตรงๆอะผมตั้งใจจะไปยิงนายดาบคนหนึ่งเป็นคนขับรถท่านรองผู้กำกับ
ทำไมเราคุยกันไม่ได้
คือคุยกันแล้วล่ะครับผมเป็นคนผมให้รับผิดชอบในเงินส่วนนี้แล้วแต่เวลาเขาอยู่กับเราเนี่ยการทำงานมันไม่ใช่เหมือนเขาข่มเราเขาก็เปลี่ยนผู้กำกับคนใหม่
เอานายเราไปแล้ว
ไม่ใช่ครับตอนแรกผมยังไม่ได้ขับรถผมขับรถร้อยเวรสามสิบและสี่สิบเปลี่ยนผู้กำกับคนใหม่ย้ายมาตุ้มมีพี่คนหนึ่งอยู่สืบสวนเขาก็บอกเฮ้ยนุ้ยมึงมาขับรถผู้กำกับอ่ะอ่ะได้ครับพี่ขับรถผู้กำกับก็ขับรถผู้กำกับนายดาบคนนี้ซึ่งไม่ถูกกับผมแล้วเมื่อก่อนสนิทกับผมมาก
อืม
ก็อยู่ขับรถรองผู้กำกับปออยู่
อืม
ก็วิ่งมาขับรถผู้กำกับกับผมกลายเป็นขับรถกันสองคน
ครับ
ก็คือผมขับรถตอนเช้าตอนคืนก็เป็นหน้าที่ของนายดาบคนนี้ไปก็ไปทำอะไรก็เรื่องเขาออกตรวจ
เพราะอะไรทำไมคือกลัวนายไม่รักเหรอ
คือคนเราไม่ถูกกันนะครับไม่คุยกันเลย
เออ ไม่คุยเลย
ไม่คุยกันเลยแล้ว
สาเหตุเกิดจากอะไรพี่
ผลประโยชน์
เอาเป็นว่ารู้กันนะ ผลประโยชน์แล้วไงต่อ
ครับพอตอนเที่ยงแทนที่ผู้กำกับจะต้องออกไปกับผมไปทำอะไรรับประทานอาหารอะไรไม่ครับนายดาบคนนี้เอารถส่วนตัวมารับตัดหน้าผมไป
ครับ แล้ว เอาแล้วทำไมอ่ะ
นั่นเลยครับ
แล้วก็ไม่เห็นจะแปลกเลยพี่หรือว่ามันข้ามหน้าข้ามตาพี่ไม่ชอบ
ไม่ใช่ครับ อ่า ผมไม่ชอบเพราะคนอื่นเขามองในสายตาครับ
ทำไมอ่ะ เรา ผมถามโง่ๆอย่าโกรธผมนะ
ครับไม่ไม่โกรธครับ
ทำไมกลัวนายไม่รักกลัวแบบเอ้ยมึงข้ามหน้าข้ามตาเราเป็นคนเจ้าเคสเจ้าแค้นเราเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างเปล่าเอาถามจริง
ไม่หรอกครับคนอื่นเขาก็มองเราในสายตาอะไรว่ามึงขับรถมาตั้งนานอยู่ทั้งวันเลยไอ้นี่มาจากไหนไม่รู้เอาไปอีกแล้วเอาพุ่มกลับไปกินข้าวอีกแล้วแล้วผมอ่ะพอนั่นเสร็จก็กลับมาบางทีต้องเป็นผมอ่ะความรู้สึกมันณเวลาที่ผมทำงานอยู่ผมจะรู้ด้วยตัวเองอ่ะแล้วทุกคนในนั้นจะรู้กันนะพี่ๆเขาจะรู้กัน
อืม แล้วทำไมไม่คิดว่ามันถ้าเราเราคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นี่หว่ามันไม่จำเป็นต้องคิดว่าเออเขาอาจจะไปคุยเรื่องส่วนตัวกันก่อนถูกป่ะ
ก็อาจจะใช่อย่างตรงนั้นก็ได้ครับ
แล้ว
อ่า
ทำไมเราถึงแบบไอ้เหี้ยนายไม่รักแล้วรู้สึกไม่ดี
แล้วก็ มันมีมันมีมันมีประเด็นขึ้นมาก่อนครับเรื่องตรงเนี้ย
อ่าประเด็นว่ามาประเด็น
ประเด็นตรงที่เรื่องผลประโยชน์ตรงนี้มาก่อน
อ่า
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นผมก็จะไม่ซีเรียสแต่เป็นกับคนคนนี้มันไม่ใช่ละทุกอย่างการเป็นอยู่การทำงานมัน
ครับ
นั่นกับเรา
อืมมันข่มข่มกับพี่เหรอ
อ่าใช่ครับมันนั่นกับเราทั้งทั้งที่ในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยรุ่นพี่ต้องดูแลรุ่นน้องข้าราชการตำรวจครับ
อ๋อในในวงการข้าราชการ
ใช่ครับ
ผมจะคิดในมุมผมนะ
ใช่ครับ
ก็ผมไปรับนายพาไปคุยเรื่องส่วนตัวแล้วพี่จะเป็นอะไรอ่ะนายไม่ใช่เป็นผัวพี่นายไม่ใช่เป็นเมียพี่นี่พี่พี่อย่าโกรธผม
ใช่ครับ พี่ ไม่โกรธครับไม่โกรธ
ไม่เอาทำไมมันคิดแบบผมว่ามันมันต้องมีเรื่องอะไรลึกกว่านี้ป่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องลึกของเขาก็ได้ครับผมก็อาจจะไม่รู้แต่ผมก็อาจจะมองในมุมของผมอีกอย่างหนึ่งก็ได้
เออ เออ